นาทีนี้ต้องรู้จักกับวง MEOVV นะคะ วงเหมียวเกิร์ลกรุ๊ปของ The Black Label ค่ะ ของป๋าเท็ดดี้ อดีตนะตำนานของค่าย YG Entertainment ที่ปั้นมาหลายวงทั้ง Blackpink 2NE1 แล้วก็ Big Bang ค่ะ ปล่อยสมาชิกเป็นเด็กใหม่ของตัวเองออกมาเรียบร้อยแล้วทั้งหมด 5 คนเดี๋ยวแอดมินเล่าให้ฟังแบบไวๆ เอลล่าสาวน้อยคนนี้ที่เหมือนเงาของเจนนี่ Blackpink ไม่มีผิดนะคะ เธอเป็นลูกครึ่งเกาหลีอเมริกัน คนที่สองกาวอนคนนี้เคยเป็นเด็กฝึกของ YG มาก่อน เธอก็สัญชาติเกาหลีเมกันอย่างเท่เลยล่ะค่ะ คนที่สามคือซูอินนะ มาจากแดกูเกาหลีใต้ขนาดแท้ ก็เป็นเด็กฝึกของค่าย The Black Label แล้วก็คนที่สี่คืออันนา สาวยุ่นก็มาทานากะอันนา มาจากญี่ปุ่นค่ะ รวมไปถึงคนสุดท้าย สาวนาริน คนนี้เป็นสาวโซลเกาหลีใต้เหมือนกัน